แนะนำอีกหนึ่งช่องทางในการออมเงินและลงทุนด้วยแอปออมทองที่ใช้งานง่ายและมีความน่าเชื่อถือ จะตอบโจทย์ทั้งการซื้อขายทองและออมทองทำได้ครบในแอปเดียวนะคะ ใครที่อยากจะลงทุนทอง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงหรือว่าเริ่มที่ไหนดี เดี๋ยวลองฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick ถ้าพูดถึงสินทรัพย์ที่เติบโตดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คงหนีไม่พ้นทองคำค่ะ ดูจากราคาทองคำย้อนหลังนะคะ จะเห็นว่าราคาทองเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆจากอดีต และปีนี้เนี่ยนับว่าเป็นปีที่ราคาทองขึ้นมาสูงสุดในประวัติศาสตร์ ราคาขึ้นมาถึงหลัก ห้าหมื่น กว่าบาทแล้วนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยหันมาสนใจในการลงทุนทองกันมากขึ้นค่ะ แต่เพื่อนๆบางคนนะคะก็ยังมีความกังวลใจไม่รู้ว่าจะเลือกลงทุนทองในช่องทางไหนดี จะเลือกแอปไหนที่มีความปลอดภัยและมีความน่าเชื่อถือนะคะ ตรงนี้ลงทุนแล้วเราจะได้สบายใจนะไม่ต้องมาคอยกังวลว่าทองของเราเนี่ยยังอยู่ดีไหมนะคะ และที่สำคัญแอปนั้นจะต้องใช้งานง่าย มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์กับการใช้งานของคนยุคนี้จริงๆค่ะ วันนี้นะคะทันก็เลยจะมีแอปลงทุนทองแอปใหม่จากห้างทองดังในเยาวราชมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันกับแอป LHC Gold Plus นะคะ จากห้างทองเล่งหง เดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆ เชื่อว่าจะต้องตอบโจทย์เพื่อนๆหลายคนอย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักห้างทองเล่งหงกันก่อน ห้างทองเล่งหงหรือเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัด เป็นห้างทองชื่อดังที่มีสำนักงานใหญ่และสาขาอยู่ที่เยาวราช ซึ่งย่านเยาวราชเนี่ยเป็นย่านที่มีร้านทองดังๆ เปิดให้บริการอยู่เยอะมากๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว โดยห้างทองเล่งหงได้เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานนะคะ ตรงนี้มากกว่า หกสิบ ปีแล้ว และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมค้าทองคำ ปัจจุบันให้บริการทั้งทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ระดับมาตรฐานมีใบ certificate ถูกต้องนะคะ ตรงนี้เชื่อถือได้แน่นอนค่ะ แล้ววันนี้นะคะทางห้างทองเล่งหงได้ออกแอปลงทุนทองใหม่ของตัวเองออกมา นั่นก็คือแอป LHC Gold+ ที่จะช่วยให้การลงทุนทองเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ ตรงนี้ทำผ่านมือถือได้เลย ไม่ต้องเดินทาง เดี๋ยวสรุปให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆถูกใจกันท้ายคลิปเนี่ยท่านจะมีวิธีการสอนเริ่มต้นใช้งานแบบง่ายๆให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้ามาดูจุดเด่นของแอปกันดีกว่านะคะ มาดูกันว่าแอป LHC Gold+ เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ ในแอปจะให้บริการทั้งทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นมาตรฐานทองแท่งของประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ซื้อง่ายขายคล่อง และให้บริการทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นมาตรฐานทองแท่งระดับสากล ราคาก็จะเป็นแบบเรียลไทม์ตามตลาดโลกเลย ให้บริการทั้งการซื้อขายทองและออมทอง ตรงนี้สะดวกครบทำได้ในแอปเดียวจบการซื้อทองนะคะ เริ่มต้นที่ครั้งละ หนึ่ง บาททอง สำหรับทอง เก้าสิบห กจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเริ่มต้นที่ หนึ่ง กิโลกรัมสำหรับทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครอยากออมทองก็มีเหมือนกันนะคะ การออมทองเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงินน้อยมากๆ เพียงครั้งละ หนึ่งร้อย บาท เพื่อนๆสามารถเลือกได้ทั้งออมเองนะคะ ออมเองก็คือเราอยากจะออมตอนไหนก็ได้ทำได้ตามใจ หรืออยากจะออมแบบอัตโนมัติรายเดือน สำหรับใครที่อยากจะ ดี ซี เอ ทองทุกเดือนตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะสำหรับราคาซื้อขายทองนะคะ ก็จะเป็นราคาแบบเรียลไทม์และเพื่อนๆยังสามารถตั้งรอราคาสำหรับการออมทองได้ด้วยนะคะ โดยระบบจะรีเซ็ตเมื่อปิดทำการของวันนั้นๆ ซึ่งก็คือเวลาตีสองค่ะสามารถผูกบัญชีกับธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ หรือธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อความสะดวกในการใช้บริการนะคะ ก็คือเวลาเพื่อนๆขายทองเนี่ย เงินก็จะเข้ามาในบัญชีที่เราผูกเอาไว้ทันที และเร็วๆนี้ก็จะมีธนาคารกรุงศรีด้วยค่ะ สะสมทองครบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมนะคะ สามารถรับเป็นการ์ดทองสวยๆ จากห้างทองเล่งหงที่จัดส่งให้ทั่วประเทศ หรือถ้าอยากขายทำกำไรในระบบเพื่อรับเงินทันทีก็ทำได้นะคะ ตรงนี้ไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะหรือถ้าใครนะคะอยากเบิกเป็นทองแท่งจริงออกมาเก็บหรือว่าเอามาสะสมไว้ตรงนี้ก็ทำได้นะคะ เพียงแค่เราสะสมทองให้ครบ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ทองแท่ง หนึ่ง บาทเนี่ยจะเท่ากับ สิบห้าจุดสองสี่สี่ กรัม โดยสามารถไปรับทองแท่งได้ที่ห้างทองเล่งหงค่ะ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึงตีสอง ซึ่งเป็นเวลาทำการของตลาดทองอยู่แล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอด Go Plus ได้เลยนะคะ ตรงนี้เปิดบัญชีง่าย ไม่ต้องวางหลักประกัน ใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาที ก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้เลยค่ะสำหรับฟีเจอร์ในการลงทุนทองบนแอป LHC Gold Plus ทันว่ามีครบ เหมาะสำหรับคนที่อยากลงทุนทองที่มองหาการใช้งานง่าย แล้วก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวถัดมาทันขอชี้จุดให้ดูว่าเราควรที่จะเลือกออมทองหรือว่าซื้อขายทองดี เพราะทั้งสองแบบสามารถทำได้บนแอปเดียวนะคะ เราจะได้เลือกให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากที่สุดค่ะเริ่มต้นกันที่การออมทองนะคะ การออมทองเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่น้อยกว่านะคะ อย่างในแอป LHC Gold Plus เนี่ยเริ่มต้นเพียงครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เหมือนกับเราค่อยๆทยอยซื้อทอง ค่อยๆทยอยสะสมทองไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยจำนวนเงินหลักร้อย เหมือนกับเราออมเงินนี่แหละ แต่ถ้าเราออมแบบนี้เราก็จะมีทองด้วยค่ะการออมทองนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่ มีเงินเริ่มต้นไม่มาก แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะมีทองกับเขาบ้างนะคะ ตรงนี้ค่อยๆออม ค่อยๆทยอยสะสม ในแอปเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งแบบออมเอง ก็คือเราอยากจะซื้ออยากจะออมตอนไหนก็เข้าออมได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบอัตโนมัติรายเดือน เรียกว่าเป็นการ ดี ซี เอ ทุกเดือนนะคะ เพื่อเป็นการฝึกวินัยในการออมการลงทุนตรงนี้ก็สามารถทำได้ค่ะสำหรับการซื้อทองนะคะ จะเริ่มต้นด้วยเงินที่มากกว่า รองรับ volume ที่ใหญ่กว่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเก็งกำไร หรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนทองมืออาชีพนะคะ ตรงนี้จะเน้นซื้อมาขายไปเพื่อทำกำไรมากกว่าค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการซื้อขายทองและออมทองกับแอป LHC Gold Plus เนี่ยจะตอบโจทย์ใครบ้าง อันดับแรกเลยก็คือตอบโจทย์ลูกค้าเล่งหงเดิมนะคะ ลูกค้าเดิมเนี่ยจะประหยัดเวลาขึ้นมากๆ เราไม่ต้องเดินทางไปที่ร้าน สามารถทำรายการผ่านแอปได้เลยนะคะ ลูกค้าเดิมเนี่ยย่อมมีความไว้วางใจในร้านทองอยู่แล้วถึงได้ใช้บริการ และก็ยังตอบโจทย์ลูกค้าใหม่ทุกคนที่กำลังมองหาแอปลงทุนทองเอาไว้ใช้งานนะคะ ต้องการแอปที่เชื่อถือได้ เพราะว่าความน่าเชื่อถือคือหัวใจของเล่งหงเลยนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยจะต้องตอบโจทย์เหมือนที่ทันรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาล่วงหน้า หรือว่าการตั้งออมอัตโนมัติ ตรงนี้ก็มีให้เราเลือกใช้นะคะทำให้เพื่อนๆจะไม่พลาดทุกโอกาสสำคัญในการลงทุนค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ รู้สึกสนใจอยากจะเริ่มต้นใช้งานแอป LHC Gold Plus นะคะ เพื่อเริ่มต้นลงทุนทองของตัวเอง วิธีการสมัครง่ายๆนะคะ มีเพียงแค่ ห้า ขั้นตอนเดี๋ยวทันพาไปดูค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LHC Gold Plus สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Store เลย ไม่ว่าจะเป็น App Store หรือว่า Google Play Store ก็ได้ ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวยังไงทันจะใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ และเมื่อเราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้ว ก็เปิดใช้งานแอปพลิเคชันได้เลย เลือกตรงสร้างบัญชีใหม่ หรือคำว่า Create Account ถัดมาขั้นตอนที่สองนะคะ เพื่อนๆก็เริ่มต้นกรอกข้อมูลตามขั้นตอนที่แอปเขาแนะนำได้เลย หลังจากนั้นระบบก็จะส่ง โอ ที พี ให้ทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมล และ สาม เราก็เตรียมบัตรประชาชนของเราให้พร้อมนะคะ จะใช้บัตรประชาชนในการสแกนและตรวจสอบข้อมูล และขั้นตอนที่สี่ ก็จะเป็นการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตน สุดท้ายขั้นตอนที่ห้า สามารถเริ่มใช้งานได้เลย โดยใช้อีเมลและรหัสผ่านที่ตั้งไว้นะคะ ตรงนี้ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีในการสมัครเท่านั้นนะคะ ทำได้เร็วแล้วก็สะดวกมากๆ และสำหรับการผูกบัญชีธนาคารเพื่อการทำธุรกรรมเพื่อนๆก็สามารถทำได้ในแอปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการสมัครก็ง่ายมากๆ เพียงแค่นี้ก็เริ่มต้นใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการใช้งานแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมของแอป เดี๋ยวยังไงทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมกับห้างทองเล่งหงโดยตรงก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะที่ แอท Go Plus ที่ทันขึ้นให้ในหน้าจอนี้นะคะ ตรงนี้สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่โดยตรงได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปที่ Facebook ของห้างทองเล่งหงก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงทันจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ตอนนี้มีผู้ติดตาม หกหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ ใน Facebook ก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆ มีเกร็ดความรู้ในเรื่องของการลงทุนทองคำมาเสิร์ฟอยู่เสมอ รวมถึงโปรโมชั่นดี โปรโมชั่นเด็ดนะคะ เวลามีอะไรน่าสนใจเขาก็จะเอามาลงให้ ยังไงก็ฝากติดตาม Facebook ของห้างทองเล่งหงเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทันก็มาแค่นี้หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหาแอปในการลงทุนทองจะได้รู้จักเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแอปที่มีความน่าสนใจ ใช้งานง่ายแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ ตรงนี้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนทองได้เลยนะคะ สะสมความมั่งคั่งในระยะยาวไปแบบ plus plus เพราะว่าชื่อนี้เป็นมงคลนะเพื่อนๆ ออมทองกับแอป LHC Gold+ ชีวิตการเงินของเราจะได้มีแต่ plus plus ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และก่อนที่จะลงทุนทองนะคะ อย่าลืมศึกษาหาความรู้ในเรื่องทองให้มากขึ้น ลงทุนด้วยความเข้าใจนะคะ อย่าลงทุนเพียงเพราะคิดถึงเพียงแค่กำไรเพียงอย่างเดียว แต่ว่าก่อนที่เราจะลงทุนเนี่ยเราจะต้องมีแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเรา กระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม ใช้เงินเย็นในการลงทุนเพื่อโอกาสที่ดีในระยะยาวนะคะ วันนี้ไปแล้วใครชื่นชอบคลิปในวันนี้บ้างนะคะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ออกไปได้ และเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจแบบนี้อีก ทันจะสรุปแล้วก็มัดรวมมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย